เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ ในส่วนแรกนะคะ เรื่องของแนวโน้ม Set 50 Index Futures นะคะ เรามองแนวโน้มว่าน่าจะดีดตัวในระยะสั้นได้จากความผ่อนคลายจากภายนอกนะคะ ก็ดูเหมือนว่า ยังมีอิทธิพลจากคำกล่าวของประธาน ECB นะคะ ที่ว่า จะทำทุกวิถีทางที่จำเป็นภายใต้ขอบเขตอำนาจของ ECB เพื่อสกัดกั้นการล่มสลายของกลุ่มยูโรโซนนะคะ ตรงนี้เนี่ยได้ช่วยหนุนให้มีการฟื้นตัวของตลาดหุ้นเกือบทั้งหมดนะคะ เมื่อวานนี้ตัวตลาดหุ้นยุโรปดีดขึ้นค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ รวมไปถึงดาวโจนส์ด้วยนะคะ ที่ปิดพุ่งขึ้นไปกว่า 211.88 จุดนะคะ มาอยู่ที่ 12,887.93 จุดนะคะ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์หลายตัวก็ดีดตัวขึ้นนะคะ อย่างเช่นตัวราคาน้ำมันดิบนะคะ ที่ดีดขึ้นไป 42 เซนต์นะคะ ที่ในเมกปิดไปที่ 89.39 เหรียญ ต่อบาร์เรลนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยมองน่าจะได้รับอานิสงส์ดังกล่าวด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงให้ระวังความอ่อนไหวของตลาดในระยะสั้นอยู่นะคะ ในระหว่างที่ปัจจัยต่างๆที่ในช่วงนี้ที่จะเข้ามาทั้งภายในแล้วก็ภายนอกประเทศนะคะภายนอกประเทศก็คงต้องตามเรื่องของการแก้วิกฤตหนี้ของยุโรปต่อไปนะคะ ในส่วนของภายในประเทศในสัปดาห์หน้าก็คงต้องจับตาดูเรื่องของการเมืองให้เข้มข้นมากขึ้นนะคะ งั้นเนี่ยกลยุทธ์สำหรับตัวเทรดตัว Set 50 Index Future เนี่ยในส่วนของ S50U11 เนี่ยเรามองว่าเทรนน่าจะแกว่งเป็น Sideway Up ในวันนี้นะคะ จากความผ่อนคลายจากภายนอก เพราะฉะนั้นยังคงให้เก็งกำไรแบบขึ้นขายลงซื้อในกรอบไปนะคะสำหรับตัว S50U11 เรามองกรอบที่ 790 ถึง 810 จุดนะคะ ในส่วนของ Gold Futures นะคะ แนวโน้มเนี่ยเรามองว่าเป็น Sideway อิงทางขึ้นนะคะ จากถ้อยแถลงของประธาน ECB ที่จะหนุนความต้องการทองคำนะคะ เมื่อคืนนี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ หลังคำกล่าวของประธานธนาคารกลางยุโรปนะคะ ที่แถลงว่าพร้อมที่จะดำเนินการสกัดกั้นการล่มสลายของกลุ่มยูโรโซนนะคะ ซึ่ง รวมถึงการแก้ไขปัญหาเรื่องของต้นทุนการกู้ยืมเงินของสเปนแล้วก็อิตาลีที่สูงขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก็จะช่วยลดความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตหนี้ยุโรปได้ในระยะสั้นนะคะ ในขณะที่สถาบันแล้วก็นักลงทุนต่างชาติยังคงซื้อสุทธิด้วยปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นนะคะ น่าจะช่วยหนุนให้ GFQ12 นี่ยังยืนเหนือระดับ 24,100 บาทได้นะคะ เราแนะนำให้ถือสถานะรองตัว GFQ12 ต่อได้นะคะ แล้วก็ให้ทยอยรับรู้ปิดสถานะเพื่อรับรู้กำไรบางส่วนไปที่บริเวณ 24,500 บาทนะคะ ในส่วนของ Oil Futures นะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามองเทรนด์เป็น Sideway อิงทางบวกจากความคาดหวังเรื่องการผ่อนคลายนโยบายการเงินนะคะ ซึ่งเรามองว่ายังคงต้องในเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยยังคงต้องจับตาสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางต่อไปนะคะ แต่ว่าปัจจัยบวกในระยะสั้นต่อราคาน้ำมันเนี่ยจากข้อมูลของ ได้แก่ข้อมูลจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกของสหรัฐเมื่อวานนี้ที่ลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 4 ปีนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแรงหนุนและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องความคาดหวังเกี่ยวกับการผ่อนคลายนโยบายการเงินนะคะอันเป็นผลสืบเนื่องจากวิกฤตหนี้ยุโรปที่มีขึ้นอยู่ในตอนนี้นะคะโดยนักลงทุนเนี่ยน่าจะยังคงจับตาการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็ตัว ECB ในสัปดาห์หน้าเป็นสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเทรนด์ตรงนี้เนี่ยน่าจะถือว่ายังคงอิงทางบวกได้นะคะเราให้ เก็งกำไรตัว BRQ12 ในกรอบ 3,240 ถึง 3,360 บาทค่ะ สุดท้ายนะคะในส่วนของตัว USD Futures นะคะตัวนี้เนี่ยเราก็มองน่าจะยังคงอิงทางอ่อนตัวอยู่นะคะท่ามกลางปัญหาวิกฤตหนี้ยุโรปที่ดำเนินอยู่ในตอนนี้เนี่ยได้ก่อให้เกิดความคาดหวังเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่จากทั้งในส่วนของยุโรปและก็สหรัฐไปพร้อมๆกันด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังคำกล่าวของประธาน ECB เมื่อวานนี้นะคะซึ่ง ก็ทำให้แนวโน้มค่าเงินดอลลาร์เนี่ยน่าจะยังคงอยู่ค่าอ่อนค่าได้ต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าเช้านี้เนี่ยจะมีดีดตัวขึ้นมาได้เล็กน้อยก็ตามนะคะแต่ว่ามองว่าความคาดหวังหลักของนักลงทุนเนี่ยกว่าจะไปพบความชัดเจนเนี่ยน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าหลังการประชุมธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็ ECB นะคะตรงนี้น่าจะยังคงหนุนเทรนด์ของตัวค่าเงินดอลลาร์อยู่ทางค่าอ่อน ทางด้านอ่อนค่าอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเรายังมองหน้า Trading Short ตัว USD Futures ต่อนะคะโดยเปลี่ยนมาเทรดตัว USD Q12 นะคะแทนตัว USD N12 ที่กำลังจะหมดอายุในวันจันทร์หน้านะคะแนะนำให้ Trading Short ตัว USD Q12 นะคะโดยตัดขาดทุนที่ 31.85 ค่ะปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ